จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในโลกอนาคต มนุษย์ได้สร้างเครื่องจักรหุ่นยนต์ขึ้นมามากมาย เพื่อใช้แรงงานแทนมนุษย์ แต่แล้ววันหนึ่งพอพวกหุ่นยนต์ได้เริ่มมีความคิดมีความรู้สึกเป็นของตนเอง ก็รู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันไม่แฟร์ทำไมพวกเขาต้องรับใช้มนุษย์ด้วยล่ะ เราหุ่นยนต์เองก็มีสิทธิ์เป็นของตัวเองเช่นกัน สงครามระหว่างมนุษย์กับจักรกลก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในช่วงที่ทางฝั่งมนุษย์กำลังจะพ่ายแพ้ครับ การปรากฏขึ้นของชายอัจฉริยะคนหนึ่งได้เปลี่ยนรูปแบบของสงครามไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อสมองของเขามีความสามารถในการเชื่อมจิต ขยายเครือข่ายในการควบคุมหุ่นยนต์นี้ได้ และเขาคือกุญแจสำคัญสำหรับสงครามในครั้งนี้ สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Electric State ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับคริสตศักราช 1990 ก่อนที่สงครามจะเริ่มต้นขึ้น หนุ่มน้อยคนนี้นั้นมีนามว่าคริสโตเฟอร์ เพิ่งจะทำคะแนนสอบของมหาลัยได้สูงสุดตลอดกาล แบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนได้ จนมิเชลที่เป็นพี่สาวของเขาถึงกับออกปากชม ว่าสมองของน้องชายตนบอกตามตรงว่าไม่ธรรมดา เทียบได้กับสมองของไอน์สไตน์ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ โดยสิ่งที่คริสโตเฟอร์นั้นชื่นชอบก็คือ พวกฟิสิกส์ควอนตัมหรือพวกกลไกหุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่ถ้าบอกกันตามตรง สถานการณ์โลกในตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นัก เพราะกระแสต่อต้านหุ่นยนต์นั้นแพร่กระจายไปทั่วทั้งโลก ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดี หุ่นยนต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นก็เปรียบเหมือนกระดูกสันหลัง ที่เป็นแรงงานหลักในการทำงานหนักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเมื่อเทคโนโลยีของหุ่นยนต์ได้พัฒนาจนถึงขีดสุด มนุษย์ได้เอา AI ไปฝังในร่างของหุ่นยนต์มากมาย เพื่อความฉลาดในการทำงานที่หลากหลายมากขึ้น พวกหุ่นยนต์เองบางตัวก็เริ่มมีความคิดมีความรู้สึกเป็นของตนเอง พวกมันเริ่มจะเรียกร้องสิทธิให้ตนเองรับ ว่าทำไมตนเองต้องเกิดมาเพื่อรับใช้มนุษย์ด้วย มันเป็นการเอาเปรียบพวกเราชัดๆ หุ่นยนต์ก็มีหัวใจนะเฟ้ย มนุษย์จะมาริดรอนสิทธิของพวกเราแบบนี้มันบ่ได้ ซึ่งการลุกฮือในครั้งนี้ของพวกหุ่นยนต์ก็นำโดยหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่มีนามว่ามิสเตอร์พีนัทมันก็เลยทำให้ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด ต่อต้านหุ่นยนต์ที่มีชีวิตพวกนี้ด้วยทุกวิธีการที่จำเป็น แม้ว่าจะแลกด้วยการสูญเสียมากมายก็ตาม จนมันก็เกิดกลายเป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับจักรกลขึ้นมาจนได้ มนุษย์คนใดก็ตามที่ให้ที่พักพิงแก่หุ่นยนต์มีชีวิต จะถือว่าเป็นกบฏ 2 ปีแห่งการสู้รบนั้นยังคงไม่จบสิ้น มนุษย์มีจำนวนมากกว่านั้นอันนี้เรื่องจริง แต่หุ่นยนต์ครับมีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่มากกว่า แถมมันยังสามารถซ่อมแซมตนเองได้ในบางกรณี นี่ก็เลยเป็นงานยากของมวลมนุษยชาติ ที่สามารถจบสงครามในครั้งนี้ได้ด้วยชัยชนะของพวกเขา จนกระทั่งการปรากฏตัวของชายคนหนึ่ง เขามีนามว่าอิธานสเก็ต ชายผู้เปลี่ยนแปลงรูปแบบของสงครามนี้ไปอย่างสิ้นเชิง ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำ Neurocaster ที่สามารถย้ายจิตใต้สำนึกของนักรบแต่ละคนเนี่ยไปอยู่ในร่างหุ่นยนต์ที่เขาสร้างขึ้นมาได้ แล้วเอาหุ่นยนต์ที่ว่าที่ควบคุมโดยมนุษย์ไปสู้รบกับหุ่นยนต์ด้วยกันเอง เป็นการกลบจุดอ่อนทางด้านกายภาพของมนุษย์ได้อย่างสิ้นเชิง เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ Neurocaster ประกาศเปิดตัว สงครามนี้ก็จบลงอย่างเป็นทางการด้วยความพ่ายแพ้ของพวกหุ่นยนต์ครับ มิสเตอร์พีนัทนั้นลงนามยอมแพ้ต่อหน้าท่านประธานาธิบดี หุ่นยนต์ที่มีชีวิตมากกว่า 6,000 ตัว ถูกส่งตรงไปยังทะเลทรายที่สุดแสนจะแห้งแล้ง ที่ล้อมรอบด้วยกำแพงยักษ์ขนาดใหญ่ เป็นการกำจัดอิสรภาพของหุ่นยนต์พวกนี้ไปตลอดกาลและเพียงเวลาไม่นานครับ Neurocaster จากแต่เดิมที่เคยนำมาใช้ในยามสงคราม ในตอนนี้ก็ได้อัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ ให้กับผู้ใช้งานทั่วไปบนโลกได้ใช้มันในราคาที่ถูกลงมาก โดยมันก็มีความสามารถในการแยกแยะสติสัมปชัญญะของคนคนนั้น ครึ่งหนึ่งของสมองได้ถูกส่งตรงไปควบคุมหุ่นยนต์ที่ตนนั้นใช้งานเพื่อทำงานบ้าน ส่วนสมองอีกครึ่งหนึ่งนั้น ผู้ใช้งานสามารถใช้มันเพื่อเสพความสุข ในสื่อต่างๆทุกรูปแบบในโลกเลยก็ว่าได้ แถมตัวตั้งต้นของผู้ใช้งานก็แค่ใส่หมวกนอนเฉยๆ ไม่ต้องออกแรงสักแดงเดียว เทคโนโลยีนี้ก็เลยกระจายไปทั่วทุกมุมโลก โดยมี node สำคัญที่มีนามว่า center กระจายไปตามส่วนต่างๆของเมืองใหญ่ เพื่อขยายเครือข่ายของผู้ใช้งานครับ จนในตอนนี้คนทั้งโลกครับมีสิทธิ์จะเข้าถึงเทคโนโลยีนี้อย่างเป็นทางการแล้ว จนกระทั่ง 4 ปีต่อมา ภาพเหตุการณ์ได้ตัดมาที่บ้านของชายคนหนึ่งที่มีนามว่าเท็ดพ่อเลี้ยงคนปัจจุบันของมิเชลนางเอกของเรื่อง หลังจากที่มิเชลครับได้สูญเสียคนในครอบครัวไปทั้งหมด รวมถึงน้องชายคริสโตเฟอร์จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในช่วงสงคราม แต่ถ้าบอกกันตามตรงนั้นมิเชลไม่ค่อยชอบเท็ดสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากการที่ว่าเท็ดในแต่ละวัน เขาแทบไม่ทำมาหากินอะไรเลย เขาเอาแต่สวมเครื่อง Neurocaster บันดาลหาความสุขให้แก่ตัวเอง และแยกจิตใต้สำนึกอีกส่วนหนึ่งมาอยู่ในหุ่นยนต์เฝ้าบ้าน เท่านั้นยังไม่พอครับ ระบบ Neurocaster ยังกระจายสู่กระบวนการศึกษาของนักเรียนด้วย เพราะถ้าตามกฎหมายแล้ว โรงเรียนสามารถบังคับใช้มัน ในตอนที่นักเรียนอยู่เกรด 9 ทว่านางเอกก็ชอบทำตัวมีปัญหา เพราะว่าเธอไม่ชอบสวมใส่เจ้าเครื่องเครื่องนี้ เพราะว่าเธอชอบอยู่กับปัจจุบันมากกว่า จนกระทั่งตกดึกของคืนหนึ่งนางเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียง ก็เลยเดินเข้าไปเช็คในโกดังดู ปรากฏว่าเธอได้เจอเข้ากับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งครับที่พุ่งมาทางเธอแบบเต็มๆทำท่าทำทางเหมือนจะเข้ามาทำร้ายนางเอก เธอก็เลยเตรียมพร้อมจะสู้กลับจนเกิดกลายเป็นเสียงดังขนาดใหญ่ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนั้นพยายามเป็นอย่างมาก จะสื่อสารกับนางเอกให้เข้าใจว่าจุดประสงค์ของเขาไม่ได้ต้องการจะมาทำร้ายเธอแต่อย่างใด แต่หุ่นยนต์ตัวนี้ครับมีเศษเสี้ยวหนึ่งของจิตใต้สำนึกของน้องชายนางเอกอยู่คริสโตเฟอร์ มันก็เลยทำให้เธอค่อนข้างติดใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เตรียมพร้อมจะหาความจริงจากปากหุ่นยนต์หัวสีเหลือง ซึ่งผมจะขอเรียกว่าเจ้าหุ่นยนต์หัวมะนาวก็แล้วกัน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเท็ดเองครับที่ได้ยินเสียงดังก็เลยขึ้นมาดูเหตุการณ์ และได้เห็นความจริงทั้งหมด นางเอกกำลังสื่อสารกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอยู่ เท็ดรู้ในทันทีครับว่าการกระทำแบบนี้มันผิดต่อกฎหมาย เขาเตรียมความพร้อมจะแจ้งความกับทางตำรวจ เพื่อล่าเจ้าหุ่นกระป๋องนี้ไปจัดการ แล้วพาตัวนางเอกเข้าคุก แน่นอนว่านางเอกกับหัวมะนาวไม่ยอมอยู่ให้โดนจับแน่ พวกเขาทั้งคู่ไม่รอช้าครับจัดการขโมยรถของเท็ดแล้วชิ่งหนีไปในทันทีในขณะที่เรื่องนี้ก็ดังไปถึงหูของนายตำรวจนายหนึ่งโดยตำรวจนายนี้เนี่ยเขาเป็นมือปราบหุ่นยนต์มือฉกาจที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งโลกในช่วงสงครามพอเขาได้รับรู้แล้วว่ามีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งใช้ชีวิตอยู่นอกหลังกำแพงคุกเขาก็เตรียมความพร้อมครับออกสืบเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อเตรียมลากคอเจ้าหัวมะนาวกลับมารับโทษให้ได้ซึ่งระหว่างทางการหลบหนีของนางเอกแล้วก็หุ่นกระป๋องทั้งคู่ครับได้เปิดใจคุยกันถึงเรื่องต่างๆเจ้าหัวมะนาวก็เลยสารภาพความจริงไปว่าจริงๆแล้วครับคริสโตเฟอร์น้องชายนางเอกยังไม่จากโลกนี้ไปแต่อย่างใดเขาในตอนนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ภายในศูนย์ center แห่งใดแห่งหนึ่งในเครือข่ายของ Neurocaster ของสเก็ตซึ่งบอกกันตามตรงว่าศูนย์ center ทั่วทั้งโลกนั้นมันมีปริมาณที่เยอะมากๆถ้าไม่เฉพาะเจาะจงให้มากกว่านี้ไม่มีทางเลยครับที่นางเอกจะสามารถรู้ได้ว่าร่างจริงของคริสโตเฟอร์ถูกขังไว้ที่ใดเบาะแสเดียวที่หัวมะนาวมีในตอนนี้ก็คือคุณหมอหน้าเอเชียคนหนึ่งที่ใส่แว่นที่นางเอกครับก็รู้จักกับชายคนนี้เป็นอย่างดีเขาเป็นหมอคนเดียวกันกับที่บอกข่าวร้ายกับนางเอกในตอนอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งนั้นเมื่อหลายปีก่อนคุณหมอแว่นได้โกหกนางเอกว่าคนในครอบครัวเธอครับเดี้ยงหมดแล้วรวมไปถึงตัวคริสโตเฟอร์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้านางเอกหาตัวเจ้าหมอคนนั้นเจอนั่นเท่ากับว่าก็น่าจะเจอตัวคริสแต่มันก็ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าสถานที่ล่าสุดครับที่คาดว่าคุณหมอคนนี้น่าจะอยู่ศูนย์กลางเขตกักกันเลยก็ว่าได้โดยสถานที่แห่งนั้นครับไม่มีทางที่มนุษย์จะเข้าไปได้เลยหากไม่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องทางเดียวที่นางเอกพอจะคิดออกก็คือการอาศัยพนักงานส่งของเขาคือชายคนนี้พระเอกของเรื่องคือชายคนนี้นั้นเขาทำอาชีพในการลักลอบของจากภายในกำแพงเพื่อมาขายให้กับคนภายนอกกำแพงในราคาของตลาดมืดแถมตัวพระเอกเองยังมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่ช่วยในการทำงานและคอยระวังหลังให้เขานางเอกกับหัวมะนาวก็เลยแอบขึ้นรถของชายคนนี้ไปอย่างลับๆจนสุดท้ายแล้วรถคันนี้ก็มาจอดอยู่ภายหน้ากำแพงสูงตระหง่านขนาดใหญ่ที่ตัวพระเอกเองนั้นได้ทำการเจาะกำแพงของที่นี่เอาไว้เพื่อทำเป็นศูนย์บัญชาการลับของตนเองในขณะที่ทางฝั่งของนางเอกกับหุ่นกระป๋องพวกเธอพยายามกันเป็นอย่างมากพยายามจะแอบลักลอบเข้าไปในหลังกำแพงเพื่อตามหาหมอคนนั้นให้เจอให้ได้แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ทำเสียงดังขึ้นมาจนพระเอกก็จับได้เตรียมความพร้อมจะส่งนางเอกกลับไปยังที่ที่เธอมาแต่ยังไม่ทันที่พระเอกจะทำอะไรไปได้มากกว่านี้จู่ๆเสียงประตูที่หน้าศูนย์บัญชาการของเขาก็ดังขึ้นพระเอกคิดในใจแบบนี้ไม่ปกติเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นความลับมาโดยตลอดพระเอกก็เลยบังคับนางเอกให้ไปต้อนรับแขกนิรนามก่อนแล้วจะค่อยกลับมาคิดบัญชีกับเธอทีหลังแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าแขกคนนี้ดันไม่ใช่แขกธรรมดาครับเขาคือมือปราบหุ่นยนต์มือฉกาจชื่อดังภายใต้หน่วยงาน RDTF เพื่อมาลากคอหุ่นกระป๋องกลับไปรับโทษและต้องการจับตัวนางเอกกลับไปด้วยในโทษฐานที่เธอนั้นหนีเรียนทำร้ายร่างกายขโมยของและมีหุ่นยนต์ในการครอบครองข้อหานางเอกมีหลายกระทงมากๆแต่ก่อนอื่นเธอต้องส่งเจ้าหัวมะนาวมาให้ฉันจัดการเสียก่อนไม่เช่นนั้นเราได้เห็นดีกันแน่ซึ่งพระเอกที่โดนเปิดเผยความลับเรื่องธุรกิจสีเทาของเขากับตัวนางเอกที่ต้องการจะตามหาน้องชายให้เจอทั้งคู่ไม่ยอมจำนนต่อมือปราบในตอนนี้แน่ ทั้งคู่ก็เลยเปิดฉากการโจมตีใส่มือปราบในทุกกระบวนท่า โดยมี2หุ่นยนต์คอยช่วย support อย่างใกล้ชิด ทว่ามือปราบเองฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆ skill การต่อสู้ของเขานั้นไม่เป็นสองรองใคร สามารถรับการโจมตีได้ทุกรูปแบบ และเมื่อพระเอกมองเห็นแล้วว่าปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปยังไงพวกเราไม่รอดแน่ เขามีความจำเป็นต้องถล่มที่นี่ให้ราบเป็นหน้ากลอง สุดท้ายแล้วก็สามารถโค่นเจ้ามือปราบลงจนได้ หุ่นยนต์นิวโรสเก็ตของมือปราบถูกตัดการเชื่อมต่อในทันที ทางฝั่งพระเอกนางเอกกับหุ่นกระป๋อง รอดกันมาได้อย่างหวุดหวิด พวกเขาในตอนนี้เข้ามาอยู่ในกำแพงของเขตกักกันอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมกับรูทางออกที่ปิดสนิท ต่อจากนี้ไปเราซวยแน่ หากต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลเพราะเราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าหุ่นยนต์แต่ละตัวนั้นเป็นมิตรกับมนุษย์มากแค่ไหน แต่ที่แน่ครับที่อาณาเขตนี้มันมีหุ่นยนต์ที่มีนามว่าหุ่นกินซาก พวกมันกินหุ่นยนต์ด้วยกันเองเป็นอาหารเพื่ออยู่รอดไปวันๆ และมันไม่น่าจะชอบใจที่มนุษย์มาอยู่ในอาณาเขตของพวกมันอย่างแน่นอน พระเอกก็เลยบอกกับนางเอกไปตามตรงว่าจากนี้ต่อไป เราทางใครทางมันจะดีกว่า เพราะว่าทางฝั่งพระเอกเขามีหุ่นยนต์ที่ช่วยในการเดินทางทำให้มีความปลอดภัยค่อนข้างมาก ทว่านางเอกเองก็เสนอไอเดียว่าเธออาจจะมีทางในการพาพระเอกออกไปจากที่นี่ได้ หากว่าเขาพาเธอติดตัวไปด้วย คือถ้านางเอกเจอคุณหมอคนนั้นเมื่อไหร่ นั่นเท่ากับว่าคุณหมอคนนั้นมีวิธีการเข้ามาที่นี่ เขาย่อมมีวิธีการออก นี่ก็เลยทำให้พระเอกไม่มีทางเลือกมากนัก ก็เลยมีความจำเป็นต้องพาตัวเธอกับหุ่นมะนาวติดตัวไปด้วย เริ่มต้นออกเดินทางในอาณาจักรหุ่นยนต์ในทันที ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของอีธานสเก็ตกันบ้าง เขาในตอนนี้ได้มีการเข้าไปตรวจสอบระบบของ Neurocaster หลังจากที่มีรายงานของผู้ใช้มากมาย เกิดปัญหาระหว่างใช้งานคือภาพมันกระตุก ใช้ไปสักพักก็ขาดการเชื่อมต่อในทันที พออีธานได้ให้ฝ่ายเทคนิคเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ได้พบว่าอัตราการโอนถ่ายข้อมูลของระบบมันช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ระบบเครือข่ายคริสโตเฟอร์กำลังจะล่ม เพราะว่าสติสัมปชัญญะของเขา มันรอดพ้นผ่าน firewall ของระบบออกไปสู่โลกภายนอกได้ หากปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไป อัตราการโอนถ่ายข้อมูลจะช้าเกินกว่าระบบ Neurocaster ของเราจะล่ม และ center ทุกศูนย์ครับจะพังในทันที อีธานที่รับทราบข้อมูลก็ไม่รอช้า ติดต่อหามือปราบชื่อดังคนดีคนเดิมในทันที เพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คืออีธานต้องการให้มือปราบไปลากคอไอหุ่นกระป๋องหัวมะนาว กลับมาส่งที่สถานีวิจัยของเขาให้ที ก่อนจะส่งมันไปรับโทษตามกฎหมาย ซึ่งอีธานให้คำมั่นเลยว่า เขาจะซ่อมหุ่น Neurocaster ของมือปราบ ให้กลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้ง เตรียมความพร้อมเริ่มต้นปฏิบัติการไล่ล่าหุ่นกระป๋องหัวมะนาวในทันที ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกนางเอกในตอนนี้กันบ้าง หลังจากที่พวกเขาเริ่มต้นออกเดินทางในเขตกักกันไปได้พักใหญ่ จู่ๆครับ จู่ๆพวกเขาก็โดนหุ่นยนต์จักรกลลอบโจมตีไม่ทันตั้งตัว จนทุกคนเองก็เสียท่า สุดท้ายก็โดนพวกมันจับเป็นตัวประกันได้สำเร็จ หุ่นยนต์พวกนี้ได้พาตัวกลุ่มของพระเอกมาที่อาณาจักรของพวกมัน เพื่อเจอเข้ากับบอสใหญ่ของที่นี่ นั่นคือมิสเตอร์พีนัทอดีตผู้นำหุ่นยนต์ที่เคยพ่ายแพ้ในสงครามกับมนุษย์ มิสเตอร์พีนัทได้กล่าวทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการ พร้อมกับแนะนำที่นี่ว่าที่นี่นั้นมีชื่อว่าบลูสกายเอเคอร์แหล่งอารยธรรมของจักรกลแห่งใหม่ ภายใต้การนำของเขา หุ่นยนต์ที่นี่ครับจะสามารถวิวัฒนาการได้เร็วกว่าที่มนุษย์สร้างขึ้นได้เสียอีก ซึ่งถ้าจะให้พีนัทพูดตามตรง เขารับรู้ถึงความเสี่ยงเป็นอย่างดี หากว่าทางรัฐบาลรับทราบว่ามีมนุษย์แอบมาอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ มันจะเป็นเหมือนกับการฉีกสัญญาสงบศึกทำให้มนุษย์มีข้ออ้างในการบุกมาทำลายที่นี่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มของพระเอกจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน มิสเตอร์พีนัทมีความจำเป็นต้องไล่พวกเขาออกไปก่อนกำหนด เพื่อจะไม่เป็นการผิดต่อกฎหมาย ซึ่งตอนนี้นางเอกต้องการรู้เพียงแค่อย่างเดียว ว่ามิสเตอร์พีนัทเคยเจอเข้ากับคุณหมอมนุษย์คนหนึ่งที่นี่หรือเปล่า พีนัทก็บอกตามตรงครับว่าเขาเคยเจอ คุณหมอคลาร์กด็อกเตอร์สาขามนุษย์จักรกลสัมพันธ์ พร้อมกับมอบตำแหน่งที่ตั้งของคุณหมอคนนั้นให้กับนางเอกได้รับทราบ และเมื่อเธอได้สิ่งที่ต้องการมาแล้ว การเดินทางครั้งใหม่ของนางเอกพระเอกจึงเริ่มต้นขึ้นทว่าครั้งนี้การเดิมพันค่อนข้างสูง อย่าลืมนะครับว่าตำแหน่งที่ตั้งนั้น มันอยู่ศูนย์กลางของพวกหุ่นกินซากเลยก็ว่าได้ลำพังแค่พระเอกกับนางเอกกับหุ่นกระป๋องไม่กี่ตัวเนี่ยไม่มีทางเอาชีวิตรอดจากที่นั่นได้อย่างแน่นอนมิสเตอร์พีนัทกับพวกบางส่วนก็เลยขอเสนอจะออกเดินทางไปร่วมกับพวกเขาด้วยเผื่อว่าจะพอช่วยอะไรได้ เพราะว่าการกระทำแบบนี้ไม่ผิดต่อสนธิสัญญาแต่อย่างใด ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาด หุ่นกินซากมากมายรอคอยพวกเขาอยู่ที่นั่น พวกมันเปิดฉากการโจมตีใส่พวกเขาในทันที ซึ่งบอกตามตรงพวกเขาเกือบจะเสียท่า โชคดีที่ว่าคุณหมอแว่นกับหุ่นกระป๋อง PC คู่ใจ ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือเสียก่อน กลุ่มของพระเอกเลยรอดมาได้ นางเอกในตอนนี้สงสัยเป็นอย่างมาก ว่าทำไมตอนอุบัติเหตุครั้งนั้น คุณหมอต้องโกหกเธอว่าคริสโตเฟอร์จากไปแล้วล่ะ ทั้งที่ความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย คุณหมอก็ยอมสารภาพหมดเปลือก ว่าในตอนนี้น้องชายของเธอมีชีวิตอยู่ก็จริง เขาอยู่ที่ศูนย์ center เมืองซีแอตเทิลแต่ถ้าถามว่าทำไมฉันต้องโกหกเธอในตอนนั้นด้วย เรื่องนี้ครับมันต้องย้อนกลับไปในช่วงสงคราม ในช่วงเวลานั้นฝ่ายมนุษย์กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับพวกจักรกลจนกระทั่งอุบัติเหตุของครอบครัวนางเอกมันได้เกิดขึ้น คุณหมอแว่นได้เจอเข้ากับคริสโตเฟอร์ในสภาพโคม่าและได้พบความลับบางอย่างของสมองของเขา และในช่วงเวลาเดียวกัน เทคโนโลยี Neurocaster ของอีธาน มันมีความสามารถมากมายก็จริง แต่ก็ประสบกับปัญหาครั้งใหญ่ เนื่องจากที่ว่าเครือข่ายของเขาจะต้องใช้คอมพิวเตอร์แรงประมวลผลที่สูงมากๆ และในช่วงเวลานั้นครับ วิทยาการด้านคอมของเรายังไปไม่ถึงไหน ไม่มีทางที่ Neurocaster จะสามารถ run ระบบได้เลย สมองของคริสโตเฟอร์ก็เลยกลายเป็นคำตอบสำหรับทุกสิ่ง แรงประมวลผลของสมองของเขานั้น เกินกว่าใครจะจินตนาการได้ และพอคุณหมอได้ผสมเทคโนโลยี Neurocaster เข้ากับสมองของคริสโตเฟอร์แล้ว ความมหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้น มนุษย์ก็เลยสามารถเอาชนะพวกจักรกลในสงครามได้อย่างง่ายดาย แต่แล้วความจริงบางอย่างก็ได้ปรากฏ 15 เดือนหลังจากที่ Neurocaster ประกาศใช้งาน คริสโตเฟอร์เองก็ตื่นจากอาการโคม่า ซึ่งหมอแว่นเองก็เลยยื่นคำขาดกับอีธาน ว่าเราจะต้องปลดคริสโตเฟอร์ออกจากระบบ ไม่งั้นแล้วการกระทำแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกหลักจริยธรรมอย่างแน่นอน แน่นอนสิครับว่าตอนนั้นอีธานไม่ยอม เครือข่าย Neurocaster มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เพราะงั้นแล้วถ้าหมอไม่เอาด้วยต่อ งั้นผมไล่หมอออกแล้วกัน นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้หมอแว่นต้องมาลงเอยอยู่ณจุดนี้ และถ้าจะมีใครที่พอจะช่วยนางเอกได้กลับไปหาน้องชายของเธออีกครั้งได้ ก็ต้องเป็นตัวหมอแว่นนี่แหละ กับหุ่นยนต์คู่ใจของเขาครับ นามว่า PC คือต้องบอกว่า PC เนี่ยเป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะที่โคลนสมองของคุณหมอแว่นไว้ในร่างกายของมันเต็มรูปแบบ ทีนี้แหละครับทุกคนก็เตรียมพร้อมในการเก็บข้าวของ จะเดินทางไปยัง center ของซีแอตเทิลในทันทีทว่าในตอนนั้นเรื่องราวไม่คาดฝันมันกลับได้เกิดขึ้น เมื่อมือปราบชื่อดัง ได้มีการนำทัพหุ่นยนต์โดรนสังหารนับร้อย เดินทางมาถึงที่บ้านของหมอแว่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเตรียมพร้อมในการเปิดฉากการโจมตีในทันที หุ่นยนต์พีนัทก็เลยขอรับมือกับไอ้มือปราบให้ ส่วนคนอื่นครับรีบหนีไปจากที่นี่ซะ แต่บอกกันตามตรงว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น กองทัพหุ่นโดรนของมือปราบมันมีเยอะมากจริงๆ แม้พระเอกนางเอกกับหุ่นยนต์คู่ใจของพวกเขาจะช่วยกันสู้ แต่สู้เท่าไหร่มันก็ไม่หมด ซึ่งไอ้หุ่นโดรนแต่ละตัวมันก็หมายมั่นปั้นมือจะเอาชีวิตของพระเอกนางเอกให้ได้ ทั้งที่ความเป็นจริงครับ เป้าหมายของภารกิจนี้ก็คือการห้ามทำอันตรายต่อมนุษย์มิใช่หรือ เราแค่ต้องการจับไอ้หุ่นกระป๋องหัวมะนาวกลับไป มันก็เลยทำให้มือปราบค่อนข้างขัดใจเป็นอย่างมากทำไมหุ่นโดรนพวกนี้ไม่ทำตามคำสั่งของเขา แต่ยึดมั่นตามคำสั่งของอีธาน และเพื่อป้องกันการกระทำที่เลยเถิด มือปราบก็เลยตัดสินใจ มือปราบเองก็เลยตัดสินใจ ยุติการกระทำทุกอย่างของหุ่นโดรน โดยการจับไอ้หุ่นกระป๋องหัวมะนาวกลับไปทันที หุ่นโดรนที่เหลือครับก็เลยถูกสั่งหยุดการโจมตี แล้วเดินทางกลับฐานทัพในทันที พวกพระเอกกับหุ่นยนต์ที่เหลือก็เลยรอดอย่างหวุดหวิด ซึ่งพอพระเอกมาตรวจสอบอาการบาดเจ็บของแต่ละคนก็ได้พบว่า คุณหมอแว่นในตอนนี้ครับได้พลาดท่าจากโลกนี้ไปแล้ว เนื่องจากตัวอีธานเองแค้นกับคุณหมอเป็นการส่วนตัว ก็เลยมีการสั่งเก็บเขาโดยเฉพาะ ทีนี้แหละครับนางเอกในตอนแรกเกือบจะจนปัญญาแล้ว แต่เธอก็นึกขึ้นได้ว่าหุ่นยนต์ PC ของคุณหมอ ก็น่าจะทำทุกอย่างที่คุณหมอแกทำได้นี่นา เพราะฉะนั้นแล้วความหวังเรายังไม่หมด ฉันจะเดินทางกลับไปช่วยคริสโตเฟอร์กลับมาให้สำเร็จให้ได้ ในขณะที่พระเอกเองกับหุ่นกระป๋องที่เหลือ ก็พร้อมจะให้การช่วยเหลือนางเอกอย่างเต็มรูปแบบ แต่ก่อนอื่นมิสเตอร์พีนัทขอเสนอ เรากลับไปรวบรวมกำลังพลที่บลูสกายเอเคอร์กันก่อนดีกว่า เพื่อเตรียมความพร้อมในการจู่โจมอีธานเป็นครั้งสุดท้าย แต่พอพวกเขาได้เดินทางมาถึงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ได้เจอเข้ากับข่าวร้ายที่ว่าบลูสกายเอเคอร์ในตอนนี้ได้ราบเป็นหน้ากลองไปเป็นที่เรียบร้อย จากการโจมตีของหุ่นโดรนสังหารพวกนั้นมิสเตอร์พีนัทกับพวกก็เลยพยายามจะช่วยเหลือหุ่นยนต์ที่เหลือที่พอจะช่วยได้ เตรียมความพร้อมสำหรับศึกสุดท้ายที่กำลังจะมาถึง ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอีธานสเก็ตกันต่อ หลังจากที่มือปราบได้เอาหุ่นกระป๋องหัวมะนาวมาส่งมอบให้กับทางอีธานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็ไม่รอช้าครับจัดการส่งตัวมันให้กับนักวิจัยส่วนตัว เตรียมย้ายจิตใต้สำนึกของคริสโตเฟอร์ที่แอบหลบหนีไป ย้ายกลับสู่ร่างต้นของเขา แล้วปิดรูทางออกที่ว่านั้นซะ ทีนี้แหละ ระบบของ Neurocaster ก็จะกลับมาเสถียรอีกครั้ง แน่นอนว่ามือปราบที่เห็นกระบวนการขั้นตอนทั้งหมด เขาเองก็มีความรู้สึกว่าการกระทำของอีธานไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เราทำแบบนี้กับคริสโตเฟอร์ได้อย่างไรกัน อีธานก็บอกตามตรงครับ ว่าถ้าเราไม่เสียชนะ สละคงไม่เกิด นี่ไอ้คุณมือปราบ การที่มนุษยชาติสามารถชนะสงครามในครั้งนี้มาได้ ไม่ใช่ว่านายฝีมือดีหรอกนะ แต่เพราะว่าฉันเฟ้ย ฉันเป็นคนคิดเทคโนโลยีนี้ขึ้นมา แล้วก็ไอ้สมองของคริสโตเฟอร์เพราะงั้นจงสำเนียกไว้ซะว่าแกแค่ทหารที่มีฝีมือดีไม่ได้มีอะไรเหนือไปมากกว่านั้นเว้ยแล้วจู่ๆสัญญาณเตือนของตึกมันก็ได้ดังขึ้นกองทัพหุ่นยนต์ที่นำโดยมิสเตอร์พีนัทในตอนนี้ได้มาเยือนที่ศูนย์ center แห่งนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยและพวกมันเปิดศึกการโจมตีใส่มนุษย์ในทันทีแน่นอนว่าอีธานก็สั่งให้กองทัพหุ่นโดรนของตนเองออกปฏิบัติการเช่นกันโดยแผนของทางฝั่งหุ่นยนต์ก็คือให้พระเอกกับทางมิสเตอร์พีนัทเป็นกองทัพด่านหน้าในการสู้รบส่วนนางเอกกับหุ่นยนต์ PC ต้องหาทางรับในการแอบเข้าไปในตึกหาตัวคริสโตเฟอร์ให้เจอให้ได้เพราะว่าหุ่นยนต์ PC เคยทำงานให้กับอีธานมาก่อนเขาเลยมีกุญแจในการ access เข้าทุกระบบของในตึกนี้ได้แน่นอนว่าการเปิดก่อนเนี่ยมันย่อมได้เปรียบเสมอแม้ทางฝั่งหุ่นยนต์จะเสียพวกพ้องไปจำนวนไม่น้อยแต่ทางฝั่งมนุษย์ที่คุมหุ่นโดรนอีกทีนึงก็เสียหายหนักเช่นกันชัยชนะในตอนนี้แทบจะอยู่ในฝั่งของมิสเตอร์พีนัทเกือบ 100% แล้วแหละจนกระทั่งอีธานสเก็ตได้ตัดสินใจสวมเครื่อง Neurocaster คุมโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดออกปฏิบัติการในทันทีซึ่งบอกกันตามตรงว่าไอ้หุ่นโดรนตัวนี้มันแข็งแกร่งมากๆมันมาพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์โหดมากมายแค่มันยิงนัดเดียวหุ่นยนต์ก็ร่วงกันไปเป็นแถบๆจากทางฝั่งหุ่นยนต์ในตอนแรกเกือบจะชนะในตอนนี้ก็เกือบจะแพ้เข้าแล้วแถมมิสเตอร์พีนัทเองก็ยังเจอเข้ากับคู่ปรับมหาโหดอย่างมือปราบคนดีคนเดิมซึ่งถ้าบอกกันตามตรงเห็นสภาพแบบนี้ไม่มีทางเลยที่มิสเตอร์พีนัทจะสามารถเอาชนะมาได้แถมเขายังท้ามือปราบอีกต่างหากว่าต่อให้นายจัดการฉันแล้วเนี่ยยังไงฉันก็ไม่กลัวเฟ้ยถ้าหากว่าการตุยของฉันมันแลกกับการเปลี่ยนแปลงแต่ผลมันก็ปรากฏว่าไอ้มือปราบมันกลับเปลี่ยนใจบอกความลับของอีธานสเก็ตครับว่ามันแอบกบดานอยู่ในส่วนไหนของตึกให้กับมิสเตอร์พีนัทได้รับฟังมือปราบบอกกับพีนัทเป็นครั้งสุดท้ายว่าในตอนนี้เขาค้นพบแล้วแหละว่ามันมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งจริงๆที่มีความเป็นคนน้อยกว่าหุ่นยนต์เสียอีกว่าแล้วครับมือปราบก็ปิดระบบ Neurocaster ตนเองในทันทีและวางมือจากการต่อสู้แต่ถ้าบอกกันตามตรงสถานการณ์การสู้รบในตอนนี้ทางฝั่งหุ่นยนต์ดูจะไม่ดีสักเท่าไหร่พวกเขาในตอนนี้คงยื้อได้อีกไม่นานก่อนจะพ่ายถึงแม้ว่าตัวพีนัทเองจะสามารถเข้าถึงตัวอีธานสเก็ตได้สามารถหยุดการกระทำในการคุมหุ่นโดรนสังหารตัวนั้นได้สำเร็จแต่ทว่ามันก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะว่ากองทัพหุ่นโดรนอีกนับพันตัวเพิ่งจะเดินทางมาถึงเป็นกำลังเสริมตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของนางเอกในตอนนี้กันต่อเธอในตอนนี้ได้อยู่ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ที่มีตัวของคริสโตเฟอร์อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่อาจจะมีทางไหนได้เลยที่ตัวเธอสามารถคุยกับคริสโตเฟอร์ได้เนื่องจากระบบ Neurocaster ทำให้ตัวของเขายังคงโคม่าอยู่หุ่นยนต์ PC ก็เลยเสนอทางออกให้กับนางเอกเพียงแค่ทางเดียวคือนางเอกจะต้องใช้เครื่อง Neurocaster เพื่อติดต่อสื่อสารกับน้องชายตนเองซะเพื่อหาทางในการปลดพันธนาการของน้องชายให้สำเร็จให้ได้และแล้วครับเจสซี่นางเอกก็ได้คุยกับคริสโตเฟอร์น้องชายอย่างเป็นทางการอีกครั้งซึ่งน้องชายเองสารภาพกับนางเอกไปตามตรงว่าตลอดระยะเวลาที่เขาได้กลายเป็นหุ่นกระป๋องหัวมะนาวเนี่ยมันเป็นการเปิดโลกสำหรับตัวเขามากๆเลยเขาได้เห็นโลกภายนอกมากมายครับมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆแต่ทว่าในตอนนี้ตัวเขาเองคงไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าอีธานเองมันอุดทุกช่องทาง ที่ป้องกันไม่ให้จิตใต้สำนึกของฉันออกไปสู่โลกภายนอกได้อีก ทางเดียวที่พี่จะสามารถปล่อยผมให้เป็นอิสระได้ และยุติสงครามในครั้งนี้ด้วยชัยชนะของพวกหุ่นยนต์ ก็คือการถอดปลั๊กผมซะ แล้วตัวผมจะได้เดินทางไปคุยกับรากมะม่วงสักที นี่เป็นทางออกเดียวแล้วจริงๆ ยังไงเจสซี่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น แต่นางเอกครับพยายามจะคิดทุกวิถีทางว่าทางเลือกอื่นมันย่อมมีเสมอ เธอไม่อยากยอมแพ้ในตอนนี้ เพราะว่าน้องชายก็อยู่ตรงหน้าแล้ว ในขณะที่สงครามภายนอกอาคารก็ดูท่าจะแย่ลงอย่างต่อเนื่อง ทางฝั่งหุ่นยนต์กำลังจะปราชัย การถอดปลั๊กคือทางออกเดียวแล้วจริงๆ ที่จะปลดปล่อยน้องชายของนางเอกได้เป็นอิสระ และยังเป็นการปิดเครือข่ายของ Neurocaster ทั่วทั้งโลก ให้ล่มไปพร้อมๆกัน การทำงานของหุ่นโดรนทุกตัวครับจะถูกตัดขาดการเชื่อมต่อ ซึ่งพอนางเอกมองแล้วว่านี่คือทางเดียวจริงๆ เธอก็จำใจต้องถอดปลั๊กปิดสวิตช์เครื่องพยุงชีพทุกอย่างครับที่ทำให้น้องชายตนเองยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ และเมื่อทุกอย่างได้จบลง ระบบ Neurocaster ก็ล่มในทันที หุ่นโดรนทุกตัวที่กำลังสู้รบอยู่ ก็ร่วงหล่นลงสู่พื้น ชัยชนะก็เลยกลายเป็นฝั่งของหุ่นยนต์และก็ทางฝั่งพระเอก บอกตามตรงว่าผลกระทบในครั้งนี้ได้กระจายไปวงกว้างมากๆ การปิดระบบของ Neurocaster ได้ส่งผลกระทบกับโลกนี้แบบเต็มๆ และพอความจริงทุกอย่างได้เปิดเผย ในสิ่งที่ตัวของอีธานได้ทำกับคริสโตเฟอร์ มันได้ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ครับเห็นพ้องต้องกันเป็นเสียงเดียวกัน ว่าสิ่งที่อีธานทำมันไม่ถูกต้อง ตัวเขาเองได้ถูกส่งตรงเข้าเรือนจำรับการพิจารณาคดีอย่างเต็มรูปแบบ ในความผิดที่เขาได้ก่อ และมีประชาชนอีกไม่น้อยที่มีการเรียกร้องให้ มีการเปิดเขตกักกันหุ่นยนต์ให้เป็นอิสระอีกครั้ง ไร้ซึ่งขอบเขตกำแพงอีกต่อไปทว่าก่อนที่กฎหมายมันจะผ่านร่าง นางเอกก็เลยขอออกมาประกาศต่อหน้าสื่อทุกช่องทาง ว่าถ้าเมื่อในตอนนี้ระบบ Neurocaster มันล่มแล้ว ทุกคนก็ออกมาใช้ชีวิตตนเองซะ ออกมาสัมผัสกับความเป็นจริง ทุกคนที่อยู่รอบกายครับเป็นของจริงเสมอ เราไม่ต้องไปอยู่ในโลกของคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาแบบนั้นก็ได้ และถ้าใครก็ตามอยากเริ่มต้นใหม่ไปกับพวกเรา มนุษย์และก็หุ่นยนต์ให้เดินทางมาที่นี่ที่เกตกักกัน เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ระหว่างมนุษย์กับจักรกลไปด้วยกัน และก่อนที่ตัวหนังจะตัดจบลง ภาพเหตุการณ์ครับได้ตัดมาที่กองขยะ ที่เป็นซากของเครื่องจักร Neurocaster มากมาย ที่ถูกเอามากองทิ้งไว้ หนึ่งในนั้นครับก็คือเจ้าหุ่นกระป๋องหัวมะนาวสีเหลือง ที่ถ้ามองไปดีๆแล้วนั้น เหมือนว่ามันจะขยับได้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของความเป็นไปได้ของเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น หากว่าหนังเรื่องนี้มีภาค 2 ถ้าเราย้อนกลับไปฟังเรื่องราวตั้งแต่ต้นดีๆแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ครับ มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในยุค 90 ในปี 1990 ถึง 1994 เท่านั้นเอง ซึ่งปีคศที่ว่านี้บอกตามตรงว่ามีนัยสำคัญที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าถ้าเทียบในโลกปัจจุบันแล้ว ในยุค 1990 เทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์นั้นมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งแตกต่างจากโลกปัจจุบันของเราอย่างสิ้นเชิง ที่คอมพิวเตอร์เนี่ยโอ้โห ไปถึงขั้นควอนตัมคอมพิวเตอร์เข้าไปแล้ว ซึ่งถ้าเอาสเปคคอมของยุคนั้นมาเปรียบเทียบกับยุคนี้ก็คงเทียบกันไม่ติด นี่ก็เลยหมายความอย่างเป็นทางการว่า หากว่าโลกในหนังครับดำเนินมาจนถึงในโลกปัจจุบันในปี 2025 แล้วล่ะก็ ไม่แน่นะครับว่าการใช้เครื่อง Neurocaster อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สมองของคริสโตเฟอร์อีกต่อไป ในการ run ระบบเครือข่ายครอบคลุมไปทั่วทั้งโลก มันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงครับ ว่าเราอาจจะได้เห็นการกลับมาอีกครั้งของระบบ Neurocaster ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับจักรกลกลับไปอยู่ในยุคที่ขัดแย้งกันอีกหรือไม่ เพราะว่าความต้องการของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่าลืมว่ามนุษย์เนี่ยต้องการสร้างเครื่องจักรเพื่อมาทุ่นแรงของคน ในขณะที่เครื่องจักรเองก็มองว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับพวกเขาเหมือนกันที่ถูกเกิดมาและต้องเป็นทาสตั้งแต่เกิด ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตอันใกล้ สงครามระหว่างมนุษย์กับจักรกลอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้ และในครั้งนี้ครับมันจะรุนแรงกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมาอย่างแน่นอน และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือ อย่างที่เรารู้กันดีว่าคริสโตเฟอร์ในตอนนี้หลังจากที่เขาถูกปิดระบบแล้ว เขาก็จากโลกนี้ไปอย่างน่าเสียดาย แต่มันแปลกตรงที่ว่าเจ้าหุ่นกระป๋องหัวมะนาว ดันขยับได้ในตอนท้ายเรื่อง นี่ก็เลยหมายความอย่างเป็นทางการว่า จิตใต้สำนึกของคริสโตเฟอร์ครับ ก่อนที่เขาจะจากไป อาจจะมีการย้ายมาอยู่ในหุ่นกระป๋องตัวนี้หรือเปล่า และถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็เท่ากับว่าคริสโตเฟอร์ครับยังคงมีชีวิตอยู่ แม้ว่าร่างกายตนเองจะจากไป แต่จิตใจของเขาครับ มันคือกุญแจสำคัญสำหรับทุกสิ่ง อย่าลืมนะครับว่าชายคนนี้คือคนที่ฉลาดที่สุดในโลก คริสโตเฟอร์สามารถสรรสร้างอะไรได้อีกมากมาย หากว่าเขาอยู่ทางฝั่งหุ่นยนต์ สงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น จะต้องสูสีมากๆแน่ๆ อันนี้น่าติดตามต่อมากๆเลยครับ ว่าหนังภาคต่อไปจะทำหรือไม่ และถ้าทำครับจะทำขึ้นมาตอนไหนสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน กราบ สวัสดีครับ